ลมที่ใช้ประจำคุณครูตัดสินใจไม่เอากลับบ้านค่ะ เอาไว้นี่แหละค่ะ ใครอยากใช้ก็ใช้ มันใช้นานมากเลยค่ะ หลายปีมากค่ะ น่าจะ สามสี่ห้าปีแล้วมั้งคะ ซื้อสี่ร้อยบาท ลูกซื้อให้ค่ะ ตัดใจค่ะ ลูกบอกว่า ซื้อเป็นของขวัญให้แม่ก็แล้วกันหม้อหุงข้าว ที่บ้านก็มีอยู่แล้วนะ คุณครูขอมอบของขวัญที่ลูกมอบให้แก่คนที่มาเช่าก็แล้วกันนะ เผื่อเขาได้ใช้ฉุกเฉิน ซื้อใหม่ ลูกซื้อให้ใหม่ เพราะว่าคุณครูเอามาแต่ว่าคุณครูลืม หม้อข้างใน ก็ ให้เป็นของขวัญแก่คนที่มาเช่าก็แล้วกันเนาะ มันยังใหม่ๆอยู่นะคะเนี่ย คือซื้อมาใหม่ใช้ได้ไม่กี่ครั้งเนาะ เอาไว้นี่แหละค่ะ เผื่อเขาได้ใช้ ขันก็ไม่เอาไป ไม่เอาไปค่ะ เอาไว้นี่แหละ นะทิชชู่ลูกซื้อให้ถุงมือลูกซื้อให้ น้ำยาล้างจานลูกซื้อให้ ไม่เอาไปนะคะ ให้เป็นของขวัญแก่ผู้ที่มาเช่าบ้านค่ะ เผื่อเขาฉุกเฉินแก๊สหมดหรือหม้อหุงข้าวเขาเสียอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เอาค่ะ ให้คนเช่าใช้นะคะ เพราะว่ามันหนักค่ะ จะเดินไปในหมู่บ้าน ตรง ที่เขาจะทำกิจกรรมสมุนไพรแช่เท้าเดินไปไกลแล้วก็จะไปวัดด้วยค่ะ ก็เอาไว้ให้คนเช่านะ ลูกบอกเป็นของขวัญให้แม่ แม่ก็ยกเป็นของขวัญให้คนเช่าคนใหม่ก็แล้วกันค่ะ หม้อหุงข้าวที่ซื้อมาใหม่เพิ่งใช้ไม่กี่ครั้งค่ะ